คำว่า SML นั้นไม่ใช่เสื้ออย่างที่ท่านคิดง่ายๆท่านประมาดูถูกครูบาอาจารย์ที่มาร่วมคิดกันหลายๆวันหลายๆเดือนที่ผ่านมาว่าการออกแบบแกนซีเมนต์นั้นมีหลักสูตรมีสูตรอยู่ถ้าความลึก3ต้องขุดลงมาในแกนดินอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง คือเมตรครึ่งฝังลงไปครึ่งดินแล้วก็สูงขึ้นมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ซึ่งการทำอย่างเงี้ยทำในห้วยหนองห้วยคลองไม่ใช่ต้องไปขอกรมเจ้าท่าอย่างท่านคิด ถามว่าแกนซีเมนต์เนี่ยผสมดินเนี่ยท่านดูไอ้โบราณเขาปั้นเตา เผาน้ำเคี่ยวน้ำอ้อยอ่ะมันแข็งแรงขนาดไหนแล้วถามว่ามัน save ตัวไหม บอกว่าพี่น้องอยู่ใต้น้ำ ว่าจะกินผงซีเมนต์ ปัญญาอ่อนเหรอครับ คนราชบุรีปั้นโอ่งด้วยปูนทั้งลูกเอาไปส่งให้สุโขทัย
ท่านประธานครับ ถอนเลยดีกว่าครับ
ท่านประธานครับผมขอประท้วง
ถอนครับ
จะได้ไม่ต้องยาวครับ
ตามข้อบังคับข้อที่ 69 ครับ
ถอนปัญญาอ่อนครับผมไปเองก็ได้ครับ
สักครู่ครับมีผู้ประท้วงนะครับเชิญท่านณัฐวุฒิครับ
วิโรจน์
เชิญท่านวิโรจน์ครับ
คือท่านประธานที่เคารพครับผมขอประท้วงท่านที่กำลังใช้สิทธิพาดพิงเนี่ยขอให้ถอนคำว่าปัญญาอ่อนครับ
ถอนปัญญาอ่อนผ่านแล้วครับ
ท่านจะเห็นท่านจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรก็ตาม
เชิญท่านนั่งครับ
แต่ท่านไม่ควรเอาโรค มาใช้ซึ่งมีคนประสบอย่างนั้นแล้วมาใช้พูดในสภาแห่งนี้ขอให้ท่านถอนครับ
ถอนครับปัญญาอ่อนครับ
ครับขอบคุณครับท่านจักรวาลครับเชิญต่อเลยครับ
จะถอนนี้ไหมครับอีกครั้งก็ได้ครับ ท่านประธานครับวันนี้บอกว่าคนใต้น้ำกินปูนซีเมนต์ ท่านเอาอะไรมาพูด ถ้าหลังจากพิสูจน์เคยลงไปทำเปล่าเคยไปดูที่เชียงม่วนไปดูที่แก่งเสือเต้นไหมที่เขาทรมานจากความมาสุโขทัย
ท่านประธานครับ
มีผู้ประท้วงนะครับเชิญท่านณัฐวุฒิครับ
ท่านประธานครับผมณัฐวุฒิ บัวประทุมบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับท่านประธานได้กรุณาให้เพื่อนสมาชิกได้ใช้สิทธิพาดพิงนะครับแต่ผมคิดว่าฟังมาพอสมควรเนี่ยเพื่อผู้อภิปรายไม่ได้ใช้สิทธิพาดพิงตามข้อบังคับนะครับ
พาดพิงครับกำลังเข้าสู่ภาคพิงครับ
ผมก็ต้องประท้วงท่านประธานว่าท่านใช้วิธีการอธิบายอย่างไรเพราะว่าหลายเรื่องนี้เป็นการพูดกันมาในชั้นกรรมาธิการนะครับ
ความเสียหายครับที่คือเอ่ยพรรคเพื่อไทยครับ
ผมเองก็เขยเมืองเหนือ
พูดทีละท่านนะครับท่านจักรวาลครับให้ประท้วงเสร็จก่อนนะครับ
การซ้ำ
เอางี้ครับ ทุกท่านครับผมเข้าใจนะครับเพราะตอนที่ท่านสุรเชษฐ์อภิปรายเนี่ยก็พาดพิงจริงๆนะครับแล้วก็พาดพิงหลายท่านแล้วก็เอ่ยชื่อพรรคหลายครั้งด้วยก็ต้องให้ทางผู้ที่ถูกพาดพิงได้ชี้แจงนะครับและผมกำหนดไว้ท่านละ5 นาทีนะครับเชิญท่านจักรวาลต่อครับ
เวลาพูดพรรคเพื่อไทย3รอบ กรรมาธิการคนของเพื่อไทย3รอบผมนั่งให้ท่านให้มารยาทท่านพูดวกวน ตั้งรอบพอพูดถึงท่านหน่อยว่าไม่รู้จริง ท่านเดือดร้อนกันอย่างนี้ ซีเมนต์ที่อยู่บนดินอ่ะพอมันอยู่เธอมันเซตตัวบนผิวเนี่ยมันแข็งตัวโดยการบดอัด หลายเรื่องหลายราวที่ลงไปถามว่าทำไมชาวบ้านไม่เอาฝายไม้ไผ่ พูดออกมาได้ยังไงก็ชาวบ้านเนี่ยเขาเป็นคนขอท่านไปดูอบต.แถวบ้านผมนะรองรับด้วยงบประมาณชาวบ้านเนี่ยทำมากี่ตัวแล้ว พะเยาก็ทำมาตั้ง20 กว่าปียังแข็งโป๊กอยู่เลยผมไปเดินทางมาไปดูที่เชียงม่วนแล้วผมก็พูดในสภานี้หลายครั้ง ผมคนหนึ่งก็ยืนยันกับท่านประธานวิทย์ของผมท่านวิสุทธิ์ชัยอรุณเนี่ยถ้าไม่เป็นจริงกับผมก็ลาออก ถ้าท้องที่ท้องถิ่นไม่ต้องการ ฝายแกนซีเมนต์แล้วต้องการฝายไม้ไผ่ที่ท่านพูดอ่ะผมก็ลาออกกล้าไหมล่ะกล้าไปดูไหมล่ะครับ ผมถึงบอกว่าวันนี้พูดอะไรวกวน2 ปีไม่ประกัน2 ปีประกัน ของพันเนี้ยลงทุนแค่400,000ถ้าทำไปในกรมพัฒนาที่ดินหรือหน่วยงานไปทำนะประมาณ6 ล้านครับ แล้วที่ไหนเขาจะมายืนยันว่าไอ้ของ600,000เนี่ยที่มันมีประวัติศาสตร์มาว่ามันทนสุโขทัยเนี่ยทุกวันเนี่ย700 กว่าปีที่ทำด้วยดิน ลูกรังเนี่ยมันยังแข็งเป้งอยู่เลยคนเรามันต้องมีพอประมาณ บอกห้าในรูปแบบยังไม่เรียบรีบร้อนในจริงจังท่านก็ผ่านงบประมาณไปแล้วบอกว่าให้มีการตรวจสอบและรูปแบบแบบแปลนต่างๆที่ออกมา ทำดีกว่าที่โบราณก็ทำกันด้วยใช่รูปแบบออกแปลนเนี่ยท่านมารู้ว่าท่านลงไปอยู่สุโขทัยที่ครับที่รองน้ำจากพะเยาแพร่น่านแล้วมันไม่มีแก่งเสือเต้นแก่งเสือเต้นบางส่วนที่ทำแกนดินซีเมนต์อ่ะท่านเดินทางไปดูมั่งเดี๋ยวมันยาวมันขวางน้ำได้ขนาดไหนอย่านั่งบนเก้าอี้อย่านั่งบนโต๊ะแล้วพร่ำไปเรื่อยครับว่า2 ปีไม่มีประกัน2 ปีไม่มีประกันแล้วคนเหล่านี้ที่เขามานั่งประชุมกันน่ะเป็น 2-3 เดือนเนี่ย มีทั้งอาจารย์ทั้งวิทยาลัยขอนแก่นทั้งสวที่มีความรู้ ศึกษามาดีภูมิปัญญาชาวบ้านผสมกันดินตรงไหนที่อยู่ในพื้นที่เอามาผสมซีเมนต์งั้นเวลาบดอัดเข้าไปมันเข้าเนื้อเข้ารูปแบบมัน มีระบบไซส์ S M L เพื่อสะดวกกับการออกแบบของท้องที่ท้องถิ่น ถ้าขนาดนี้ไม่เกิน5 เมตร15 เมตร18 เมตร นี่ยังบอกว่าเดือดร้อนกรมเจ้าท่าอ่ะเนี่ยมันไม่รู้จริง ในห้วยในหนองเนี่ยมันต้องกรมป่าไม้ครับพี่น้อง แน่จริงไหมครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย คนเราคนเก่งจริงต้องลงไปดู ไม่ใช่ว่าหยิบอาตำรามาพูดแล้วบอกไม่มีใครรับรองพูดเป็นร้อยครั้ง2 ปี2 ปี ท่านก็เหรอเอาตำแหน่งรับรองกันไปแล้วครับว่าไอ้จะไปสูตรเลยว่าไอ้ที่เขาทำมา20 ปียังอยู่10 ปียังอยู่อย่าว่า2 ปีเลย ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ ผมออกครับ คนมีพื้นที่อย่างพวกผมเนี่ยมันทรมาน คนไม่มีพื้นที่อย่างคุณนะมันพูดได้บนโต๊ะ สิ่งที่เอาไปกันเนี่ย
ท่านประธานครับ
1,000 ล้าน10 ล้านเนี่ยจากไปที่ 1,200 ล้านเนี่ยได้น้ำทั้งประเทศเนี่ยไม่คิด
ท่านประธานครับ
ขออภัยครับมีท่านใดประท้วงนะครับขอโทษครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสนองเทพอักษรณรงค์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทย ขอประท้วงท่านประธานตามข้อ 9 เรื่องของการควบคุมการประชุม นะครับขณะนี้ กรรมาธิการก็ได้ชี้แจงแล้ว พี่น้องเรา ข้างล่างก็ได้ใช้สิทธิพาดพิงพอสมควร อยากให้ท่านประธานได้ควบคุมการประชุมครับลงมติซะ เราจะได้เดินหน้าไปมาตราอื่นต่อไปครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณท่านสนองครับก็ผมได้เรียกชื่อแล้วนะครับแล้วก็จำกัดเวลาไม่ให้เกินท่านละ5 นาทีของท่านจักรวาลก็ใกล้หมดแล้วแล้วเดี๋ยวท่านต่อมาถ้าเวลาเนื้อหามันใกล้เคียงกันนะครับก็ขอกระชับเวลาด้วยนะครับผมให้เป็น3ท่านสุดท้ายนะครับถ้าหลังจากท่านจักรวาลเดี๋ยวท่านจักรวาลจบก่อนแล้วกันนะครับเรียนเชิญให้จบเลย
ครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ ผมไม่เคยคิดว่าความคิดนี้จะเกิดในสภาคนที่ทรงเกียรติมาอยู่ในสภานี้ ผมกราบเรียนถึงท่าน สุรเชษฐ์ว่า ยังไม่สายเกินไปครับ
ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับ
ที่ท่าน
ครับเชิญท่านรังสิมันประท้วงครับ
ต้องขออนุญาตท่านประธาน คือผมประท้วงท่านประธานในข้อ9นะครับเรื่องของการควบคุมการประชุม คือเข้าใจครับท่านประธานว่ามันมีการพาดพิงกัน และท่านประธานได้วางกรอบเวลา5นาที ในการชี้แจง ซึ่งแน่นอนครับไอ้5นาทีเนี่ยถามว่ามันมากไปไหมก็ประเด็นหนึ่ง แต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยท่านประธานต้องควบคุมเนื้อหา ว่าเมื่อเขาได้มีการชี้แจงอธิบายตัวเองในประเด็นที่พาดพิงมันเป็นแบบนั้นอธิบายได้ครับและต้องอยู่ในกรอบ5นาที แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับไม่ใช่แค่คนแรกนะครับ แต่หลายท่านแล้วมีการท้ากัน อันนี้ไม่ใช่การอธิบายในเรื่องที่พาดพิงนะครับไม่เป็นประโยชน์อะไร แล้วถามกันตรงๆท้ากันในสภาแบบนี้ ประชาชนได้อะไร ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าท่านจะชี้แจงอธิบายมีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ที่จะพูด แต่ไม่ใช่การท้ากันแบบนี้ก็เลยอยากขอให้ท่านประธานช่วยควบคุมการประชุมให้เป็นไปอย่างที่มันควรจะเป็นด้วยความระเบียบเรียบร้อยด้วยครับขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวใกล้โหวตแล้วครับ
ครับ
ก็อย่างนี้นะครับเรียนวินิจฉัยข้อประท้วงก่อนนะครับ ข้อประท้วงแรกนะครับก็คือเดี๋ยวท่านทุกท่านจะได้สิทธิ์ในเวลา5 นาทีนะครับส่วนเรื่องการอภิปรายที่มันมีการ ต้องการแก้ไขเรื่องที่ถูกพาดพิงเป็นสิทธิ์ของสมาชิกจะทำได้ และการท้ากันก็ไม่ผิดข้อบังคับครับถึงจะเป็นบรรยากาศที่รุนแรงไปสักนิดหนึ่งนะครับ ครับเชิญ
ต้องขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับผมรังสิมันต์ โรมครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ท่านรังสิมันครับผมวินิจฉัยแล้วครับขออนุญาตให้ทางเพื่อนสมาชิกได้อภิปรายชี้แจงพาดพิงนะครับ
ท่านประธานครับเราเคยพูดว่ามีอะไรแล้วเรามาคุย
ท่านประธานครับต้องขออนุญาตประท้วงท่านประธานในประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ท่านประธานเพิ่งวินิจฉัย คือท่านประธานเข้าใจครับว่ามันต้องอยู่ในกรอบ5นาทีแต่เนื้อหามันต้องได้การที่ท่านประธานปล่อยไปบอกว่าจะพูดอะไรก็ได้ภายในกรอบ5นาทีอันนี้เป็นการวินิจฉัยที่ไม่ถูกต้องครับ
ผมไม่ได้พูดว่าพูดอะไรก็ได้นะครับ แต่ท่านบอกว่าการท้ากันมันผิดข้อบังคับผมบอกมันไม่ผิดครับ และผมวินิจฉัยแล้วครับท่านรังสิมันต์ครับตอนที่ท่านอภิปรายก็พาดพิงรุนแรงมากนะครับท่านประธานครับพอเถอะครับท่านรังสิมันต์พอนะครับผมจะควบคุมให้จบภายใน3คนจริงๆครับแล้วถ้าเรายังประท้วงกันแบบนี้นะครับเราจะไม่สามารถไปมาตราต่อไปได้ครับครับเชิญท่านจักรวาลครับเวลาของท่านหมดแล้วด้วยนะครับ
ก็ ประท้วงจนหมดครับ ท่านประธานครับต้องขอขอบคุณท่านประธานมาก ขอบคุณคนพิษณุโลก ที่ให้
ท่านหมดเวลาแล้วครับคือบ้านผมก็น้ำท่วมนะครับ ครับท่านจักรวาลพอแล้วครับพอแล้วครับขออนุญาตไปที่ท่าน